โครงสร้างและหลักการของ DC Motor หลักการของมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรง เมื่อเป็นแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงเข้าไปในมอเตอร์ ส่วนหนึ่งจะแปลงถ่านผ่านคอมมิวเตเตอร์ เข้าไปในขดลวดอาร์เมเจอร์ สร้างสนามแม่เหล็กขึ้น และกระแสไฟฟ้าอีกส่วนหนึ่ง จะไหลเข้าไปในขดลวดสนามแม่เหล็ก สร้างขั้วเหนือใต้ จะเกิดสนามแม่เหล็กสองสนาม ในขณะเดียวกันตามคุณสมบัติของเส้นแรงแม่เหล็กจะไม่ตัดกัน ทิศทางตรงข้ามจะหักล้างกัน และทิศทางเดียวจะเสริมแรงกัน ทำให้เกิดแรงบิดในตัวอาร์เมเจอร์ ซึ่งวางแกนเพลาและแกนเพลานี้สวมอยู่ติดกับตลับลูกปืนของมอเตอร์ ทำให้อาร์เมเจอร์นี้หมุนได้ ขณะที่ตัวอาร์เมเจอร์ทำหน้าที่หมุนได้นี้เรียกว่าโรเตอร์ ซึ่งหมายความว่าตัวหมุนการที่อำนาจเส้นแรงแม่เหล็กทั้งสองมีปฏิกิริยาต่อกัน ทำให้ขดลวดอาร์เมเจอร์หรือโรเตอร์หมุนไปนั้น เป็นไปตามกฎมือซ้ายของเฟลมมิง
โครงสร้างของ DC Motor มีสองส่วน คือ หนึ่ง ส่วนที่อยู่กับที่ สอง ส่วนที่เคลื่อนที่ ส่วนที่อยู่กับที่ ได้แก่ โครงมอเตอร์ แปรงถ่าน ฝาครอบ ส่วนที่เคลื่อนที่ ได้แก่ แกนเพลา คอมมิวเตเตอร์ และอาร์เมเจอร์
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ